แน่จริงมึงต่อยกูเลยหนึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นน่ะพากูมาส่งที่โรงพยาบาลด้วย
เฮ้ยรายงานเลยรายงาน
และตอนนี้นะคะกลุ่มวัยรุ่นนะคะกำลังปะทะกันดุเดือดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งคาดว่าทั้งสี่คนน่าจะมาจากสี่แก๊งนะคะ
แผ่นฟิล์มแผ่นฟิล์มรายงานข่าวอยู่นี่ลูก
ไม่ใช่พี่
มีข่าวอยู่
ผมจะไหว้น้องเขาช่วยผมด้วยคุณช่วยผมด้วย
ช่วยเพื่อน
ผมโดนทำร้าย
อันนี้อันนี้มามาจากแก๊งไหนคะ
แก๊ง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 เรา ธรรมชาติธรรมชาติ
คุณมุ่งไปหาถาดอย่างนั้นเหรอครับ ระวังนะฮะอุ้ยคนแรกโดนไปแล้วคนแรกโดนไปแล้ว
ตอนนี้คนที่สองกำลังมาแล้วค่ะ
มึงทำเพื่อนกูเหรอ
ไหนอะ
มึงทำเพื่อนกู โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยตีกันอุ้ยโดนสปาร์ต้าหัวเปิดเลย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย ต่อยต่อยนี่กูจะไปทางนู้นเฮ้ย โอ้โหเหี้ย
อะไรอ่ะ
มึงจะดึงมาทำไมแล้วปล่อยกูจะไปนู้น
ก็รอคิวบูมันอิ่มหมดดิ
อ๋อ โอ้ย โอ้ย
เป็นเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
เออคือตอนนี้นะครับผมโดนไอ้พวกฝั่งนู้นนะครับมันรุมทำร้ายร่างกายผมครับผมอยากจะให้คุณ
ลุงลุงลุง ไม่ ไม่
ตอนนี้นะ